ข่าวดีแชร์ได้
ตัดผมให้นักเรียนฟรี ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ที่พี่ๆจิตอาสาได้ลงพื้นที่ไปตัดผมฟรีให้กับน้องๆ ที่สำคัญงานอาสานี้เขายังมุ่งมั่นที่จะแบ่งปันหาเวลาว่างสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับผู้อื่น งานอาสาสมัครเริ่มได้จากความสามารถที่เรามีอยู่ในตัว และส่งมอบความสามารถนั้นไปช่วยเหลือคนอื่นๆ
สวัสดีครับผมเด็กชายฟิล
ครับผมเด็กชายลุก วันนี้ผมจะพาไปดูช่างตัดผมว่าเขามาตัดให้ฟรี ไปดูกันเลยครับเพื่อนๆกี่เกียร์ครับ ต่อไปต่อไป น้องมิ้งครับเด็กใหม่ครับน้องมิ้งน้องเกมสุดหล่อครับ น้องโตโน่ครับ น้องตังครับ วันนี้เล่นหล่อสุดนะครับผม นี่กีตาร์นะครับ ขอขอบคุณพี่ๆที่มาตัดให้ผมให้ผมฟรีด้วยนะครับขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บาย
เช่นเดียวกับพี่ๆจิตอาสาตัดผมนักเรียนกลุ่มนี้